โอ้เอาเอาเอาโชว์รถยังไง
โอ้ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ เขื่อนขุนด่านปราการปราการชลนะครับ ที่หมู่บ้านรีสอร์ท
ไอ้ไอ้ภูภูเอลา
ไอยาลา ครับ วิวดีครับวิวดีมากครับเดี๋ยวนี้กับแก้มครับเนี่ย อันนี้ป้าเองเขา
มันยังไงยังไง
เขาทำไหมครับเนี่ยเพิ่งครั้งแรกครับเนี่ยอันนี้ลูกปองเรียกอะไรนะลูกปอง
ปลาปลาหมึก
ปากปลาหมึกครับเนี่ยเพิ่งเคยกินครับเนี่ย
ผมขึ้นผมเลยขึ้นว่า
สุดยอดครับสุดยอดเลย
ยำปลาปลาหมึก
ปากปลาหมึกเหมือนกัน
มันสิกึบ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 ครับเนี่ย เราขอลองนะ อู้ครับเดี๋ยวผมเคยกินทะเลกันเนี่ย นี่ครับเนี่ยกับแก้มยังดีเลยครับเนี่ย
แม่นว่า
ครับนะ
ฝีมือฝีมือปลาเอื้องบ่
อืม ยำครับยำอะไร
ปากปลาหมึกนี่
ยำได้ผัดกะเพราได้ครับเนี่ยอืม
อืมกึบกึบบ่
อืม
ข้าววะข้าววะ ข้าววะ
มาครับมาครับ
บ่เลยเรียกแก่ข้าวในมือเลยโอ้
โอ้ครับครับ
มันละมุกเลยว่ะ
เก๊กห้วยครับเก๊กห้วย
เออน้ำแก่ข้าว
นะบรรยากาศนะครับมองบรรยากาศนะ
เอ้าอันนี้ ภูไอยรารีสอร์ทนะครับเนี่ย
ครับครับ
อันนี้เชฟเชฟมาเองครับวันนี้
เชฟเชฟไป
เชฟเอิง
แม่ค้าส้มตำครับซอยมังกรครับ
อืมเลย เดี๋ยวมันนำเสนอเมนูแรกครับ
ร้าน
ปากปลาหมึกยำปากปลาหมึก
จากร้าน นะ
ร้านเนี่ย
ไก่โอ่งอาจารย์ปอง
อาจารย์ปองบ่